สวัสดีครับ แวะมาคุยหน่อยแล้วกันนะครับ ไม่ได้มาหลายวันช่วงนี้งานเยอะมากเลยขออภัย หายไปสักสองสัปดาห์ได้มาไวๆ คืนนี้ เข้ารอบแน่ๆ เจอโซเซดัดนะครับ โซเซดัดกำลังฟอร์มแบบแย่สุดๆ ในฤดูกาลนี้นะครับ ทีมกลางตารางของลาลิกาสเปน เล่นในบ้านเสมอ หนึ่งหนึ่ง สบายๆ พี่น้อง คืนนี้เป็นอื่นไม่ได้นะครับ คำนี้มันไม่ศักดิ์สิทธิ์ขนาดนั้นหรอกนะครับ ยังไงก็น่าจะเอาอยู่ เพราะว่าโซเซดัดนี่หมู หมูมากนะครับ ช่วงนี้คือหมูจัดมันไม่เหมือนเดิมแล้วนะ ทีมจากสเปนจะมาสู้อะไรนะครับ ไม่ได้ ต่อให้แมนยูไนเต็ดอยู่ในช่วงแย่ก็เอาไม่อยู่หรอก เดี๋ยวแมนยูบุกพับสนามนะครับ คืนนี้คมคมยิงสักสองสามศูนย์ บอกเลย ตื่นมาหวานเจี๊ยบเข้ารอบ ไม่ต้องดูก็ได้นะครับ ถ้าใครไม่ไหวนะ หรืออดใจแบบ หรืออดทนไม่ไหวนะครับ บอกเลยคืนนี้นอนสบายๆหวานเจี๊ยบ ตื่นเช้ามาโอ้ใส่สกอร์เซิร์กซี่ ฮอยลุน บรูโน่ สบาย เป็นอื่นไม่ได้ครับ เข้ารอบอย่างเดียว เดี๋ยวไปรอบแปดเดี๋ยวว่ากันอีกที บอกเลย สบายๆ มีข่าวที่ผ่านในสัปดาห์ที่ผ่านมาเยอะแยะนะครับ สัมภาษณ์ของจิมแรดคลิฟนะครับ เขาก็บอกว่าพยายามจะทำให้แมนยูไนเต็ดกลับมาให้ได้ เราขาดทุนไปเยอะ ยอมรับว่าบริหารผิดพลาด แต่ว่าก็พยายามจะทำทุกอย่างนะครับให้ดี มีแผนใหญ่โตนะครับ ตอนนี้ขอตัดงบก่อนละกัน สามปีขาดทุนไป สามร้อยล้าน ในกระแสเงินสด แต่ว่าในแง่ของ Financial Fair Play เนี่ยติดลบเหมือนกัน ก็อ่ะไม่เป็นไรนะครับ เข้าใจได้ แต่ซัมเมอร์นี้ถ้าไม่เติมบอกเลย ครึ่งล่างตารางแน่ๆ แต่ยังไงก็เขาเขาน่าจะต้องเติมนะ น่าจะต้องเติม เพราะว่ามันคนละกระเป๋ากัน มันคนละส่วนกัน ส่วนเรื่องสนาม สวยงาม ชอบมากนะครับ สิบเต็มสิบ ให้เลย หนึ่งแสนที่นั่งเป็นอย่างน้อยอย่างที่ผมบอก จะทำทั้งทีนะครับ ถ้าทำสนามใหม่ แต่ราคา สองพัน ล้านปอนด์เนี่ยต้องรอดูก่อนว่าใครจะเป็นคนออกบ้าง แมนยูไนเต็ดจะออกเท่าไหร่ สปอนเซอร์จะออกเท่าไหร่นะ เพราะเรากำลังขายชื่อสนามด้วยนะครับ โอลด์แทฟฟอร์ดคงไม่ได้ไปต่อแล้วในแง่ของชื่อนะ ประมาณนี้บอกเลย อดทนกันหน่อย ให้โอกาสจิมมี่และทีมงานนะครับ ก็เดี๋ยวดูอีกสักซัมเมอร์ แล้วก็ดูอีกสักหน้าหนาวหนึ่งนะครับ น่าจะต้องเป็นงานแล้วล่ะนะครับ ไม่งั้นก็ก็คงไม่ไหว แต่ที่ผ่านมาก็ดูดีนะครับ แต่ถ้าในแง่ของการตัดสินใจถ้ามองจากสถานการณ์และ direction ของแกนะ ที่แกเลือกทำก็คือตัดสินใจช้าผิดพลาดกรณีเทนฮากใช่ไหม แล้วก็แดนแอชเวิร์ธแต่ว่าเขาก็บอกว่าเขาแก้เรียบร้อยแล้ว ในระยะสั้นนะ แต่ไม่ได้บอกว่าทางที่แกเลือกปลด หรือว่าทางที่แกแยกเดินทางมาทางเนี้ย แล้วมาหาอมริมเนี่ยคือทางที่ดี ก็เดี๋ยวต้องรอดูต่อไป แต่คืนนี้เป็นอื่นไม่ได้ หวานเจี๊ยบช่วงนี้อมริม ถ้าตกรอบ ยูโรป้า อันนี้ก็นิดนึง นะ นิดนึง คือมันเป็นเต็งหนึ่งเต็งสองอะนะครับ ผมว่าทีมงานก็อาจจะอาจจะมีหวั่นหวั่นใจ แล้วถ้าผลงานในช่วงสุดท้าย อย่างที่รู้นะครับ แมนยูไนเต็ดในช่วง สองสาม ปี สี่ห้า ปีด้วยรวมเลย ช่วงท้ายฤดูกาลนะครับ ถ้าเขาไม่เหลือถ้วยเตะเนี่ย แมนยูไนเต็ด จะออกทะเล จะปล่อยจอย ดังนั้นเนี่ยผมเนี่ยหวั่นใจมาก ไม่กลัวตกชั้นหรอก แต่กลัวแบบไม่เอาอะไรเลย และเดี๋ยวแฟนๆ จะกรี๊ดเอาไม่อยู่ เดี๋ยวอาโมริมจะบินไม่ใช่อะไร ยังไงคืนนี้เอาให้ได้ก่อนนะครับ แมนยูไนเต็ด นักเตะ ชุดคล้ายๆเดิมไม่ต้องไปดูมาก สควอตแม่งมีอยู่เท่านี้ แต่ได้ข่าวนะครับ พระเอกหนุ่มหล่อมาดเท่ เมสัน เมาท์ กลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มาซ้อมนะ ใช่ว่าจะได้ลง ไม่รู้ ห้า นาทีท้ายมั้ง อ่ะ เดี๋ยวดูครับ คืนนี้จะเป็นยังไง ไปละ ขอบพระคุณทุกคนมาก เจอกันใหม่ Peace <laughs>